ถ้าหากใครได้ดูภาพ การเจรจาหยุดยิง ของประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ก็จะเห็นได้ว่ามีนายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรี ของประเทศมาเลเซีย เป็นคนกลาง นั่งหัวโต๊ะ และก็ข้างซ้าย เป็นนายฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรี ประเทศกัมพูชา ด้านขวา เป็นนายภูมิธรรมเวชชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ส่วนด้านข้าง ของสมเด็จฮุนเซน ข้างซ้ายเป็นเอกอัครราชทูต จีนประจำ ประเทศมาเลเซีย ด้านขวา เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำมาเลเซีย แสดงว่าการพูดคุย หรือเจรจาการหยุดยิง ของไทยกัมพูชา และก็มีข้อตกลงว่าจะหยุดยิงกันในเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 28 กรกฎาคม มีประจักษ์พยาน อย่างน้อย 3 ประเทศ คือประเทศมาเลเซีย ประเทศสหรัฐอเมริกาและ ประเทศจีน แต่ว่าผลปรากฏว่า เวลา 24.00 น.ของวันที่ 28 กรกฎาคม ยังมีเสียงปืนดังอยู่ ยังมีการปะทะกันเป็นประปราย แม้เข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นลูกติดพัน หรือเป็นการช่วงชิงพื้นที่ ความได้เปรียบ ในการยึดพื้นที่ ที่เกิดกรณีพิพาท แต่หลังจากนั้นก็ยังมีเสียงปะทะกันอีกประปรายจนถึงเวลา 6:30 น.ของวันที่ 29 แสดงให้เห็นว่า ประเทศกัมพูชาไม่ยึดมั่น ในคำสัญญา ที่มีการเจรจากัน ถ้าเป็นเช่นนี้ ประเทศไทยจะต้อง ฟ้องต่อ ประชาคมโลก และ ประเทศที่เป็นสักขีพยาน จะต้องรับผิดชอบในกรณีการ บิดพลิ้วหรือไม่ปฏิบัติตามคำสัญญา ดังนั้นประเทศไทยก็ควรที่จะทำหนังสือ ไปยัง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ให้ดำเนินการจัดการ อย่างเด็ดขาด ต่อการผิด ข้อตกลงในครั้งนี้ อยากจะเสนอให้รัฐบาล ได้เคลื่อนไหวและฟ้องต่อประชาคมโลก ตีแผ่พฤติกรรม ของ กัมพูชา ที่เบี้ยวสัญญาและไม่ปฏิบัติตาม คำสัญญา และก็ชี้ให้เห็นว่า พฤติกรรมแบบนี้ของกัมพูชาเป็นพฤติกรรมที่ ปฏิบัติมาโดยตลอด อย่างน้อยก็เป็นการเปิดโปงให้เห็นพฤติกรรม ความไม่เป็นสุภาพบุรุษของ กัมพูชาต่อประชาคมโลกครับ